เวลา 18:23 น.วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารใหม่สวนอัมพรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตประจำปี 2555 โดยในปีการศึกษา 2554 กรรมการสภามหาวิทยาลัยและผู้บริหารได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2555 ณ โรงพยาบาลศิริราช หลังจากพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาเป็นครั้งแรกรวมทั้งปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 2,366 คน พระราชทานพระโอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการทำงานใดๆก็ตามให้ประสบผลสำเร็จนั้นจะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องเที่ยงตรงโดยจะต้องยึดหลักของความซื่อสัตย์สุจริตการอุทิศเวลาและมีเมตตาธรรมเพื่อให้บังเกิดแต่สิ่งที่ดีพร้อมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร